It's high noon.
どんなに時が過ぎていっても変わらないものはここに見失いそうになった時はきっと
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ แอดมิน ULTRA GAG แห่งเพจ ULTRA GAG นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ U.G.Reviewtoy อีกแล้วเองครับสำหรับของที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็มาจากซีรีส์อุลตร้าแมนอีกแล้วนั่นเอง ซึ่งของที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือ สิ่งนี้เองครับ DX Gun Pad จากซีรีส์อุลตร้าแมนกิงกานั่นเองครับ โอเคนะครับ Gun Pad นะครับคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุมและใช้ใช้เป็นอาวุธท่าไม้ตายต่างๆของแจนไนท์นั่นเองครับ แจนไนท์นี่คือพระรองจากซีรีส์อุลตร้าแมนกิงกานั่นเองครับ คือตอนแรกเว้ยแจนไนท์มันมาเป็นบทของตัวร้าย แต่ว่าตอนหลังเนี่ยกลับตัวกลับใจกลายกลายเป็นคนดีนั่นเองครับ ซึ่งก็จะมี Gun Pad นะครับ เรามาดูด้านข้างดีกว่าครับ อันนี้ด้านหน้า ด้านล่าง ด้านบน ด้านข้าง มาดูด้านหลังกันดีกว่าครับ นี่ครับเขาก็จะมีบอกนะครับ มันจะมีสองโหมดคือ เดี๋ยวนะ โหมดอะไรวะ มันมีสองโหมดนะครับ คือเป็นโหมดนี้ครับ คือเป็นโหมดแบบเหมือน iPad นั่นเองครับ คือจะเป็นโหมดที่ไว้ใช้บังคับ แจนไนท์คือบังคับให้สู้มีโมเมนต์อะไรอย่างงี้มั่ง จะมีสี่เสียงนั่นเองครับ อันนี้ครับคือสามลูกเล่นหลักของมัน ที่มันเด่นๆ คือมันสามารถเปลี่ยนเป็นปืนได้ครับ สุดยอด ก็คือ gun mode โดย gun mode นะครับ จะเป็นโหมดที่ใช้ในการใช้อาวุธ อาวุธแล้วก็เป็นท่าไม้ตายนั่นเองครับ เรามาแกะดูเลยดีกว่าครับ โน่สวยมากเลยครับ นี่ อันนี้มีคู่มือ คู่มือไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ก็เก็บไว้ อันนี้นะครับ ตัวกันแพดนะ ดูกันเลยดีกว่าครับ อุ้ย งามแต่แต่ นี่ครับ นี่ผมชอบมากเลย ดูสิ สติกเกอร์เห็นไหมครับ นี่มัน พอโดนแสงมันเงาวับ เงาวับสวยงามมาก เดี๋ยวขอเก็บของกัน แต่มาดู detail กันรอบๆก่อนนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะ อันนี้คือด้านหลัง ลำโพงอยู่นี้ สวิตช์อยู่ตรงนี้ ขั้นแรกที่เราต้องทำคือใส่ถ่านก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนแรกนะครับ ผมก็งงว่า เอ๊ะ มันใส่ถ่านที่ไหน เปิดดูคู่มือ อ๋อ จุดใส่ถ่านอยู่อยู่ตรงนี้ครับ กดตรงนี้ก่อนนะ ต้องกดนี้ค้างไว้ แล้วก็ดึงนี้ออกมา นี่ครับ จุดใส่ถ่านตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเอาใส่ถ่านเลยดีกว่า เออ คุณผู้ชมครับ ผมมีเรื่องจะมาเล่าครับ คือตอนที่ผมไปซื้อ DX Gun Pad เนี่ย ผมเจออุปกรณ์แปลงร่างของ Power Ranger ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยครับ ตอนแรกก็คิดว่า เอ๊ะ จะซื้ออันไหนดีเนาะ จะซื้ออุป อุปกรณ์แปลงร่าง Power Ranger ดี หรือว่าซื้อ Gun Pad ดี คิดไปคิดมา เอ้ย ซื้อ Gun Pad ก็ดีกว่าว่ะ Power Ranger แพงกว่า ตอนนั้นไม่มีตังค์ <laughs> นี่ครับ ถ่านตรงนี้เองครับ ใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะครับ โอเคครับ เรามาลองเปิดสวิตช์กันดูเลยดีกว่าครับ ลองใหม่นะครับ DX ตัวนี้ไม่มี ไม่มีลูกเล่นเกี่ยวกับแสงหรือไฟนั่นเองครับ มีแต่เสียง เอาใหม่นะ โอเคครับ ถ้าเกิดเรายังอยู่ในโหมดนี้ครับ จะเป็นโหมดที่ใช้ควบคุมแจนไนท์นั่นเองครับ จะมีสี่เสียง คืออันนี้มีสี่ปุ่มนี้นั่นเองครับ จะมีลูกเล่นหลักๆคือห้าอย่างคือ อันนี้สี่ปุ่มนี้ก็มีนั่นเองครับ โอเคครับ เราลองดูปุ่มแรกกันดีกว่าครับ Come on Jump Nine ก็คือประมาณว่าเรียกแจนไนท์ออกมานั่นเองครับ เอ๊ะ มันเรียกแจนไนท์หรือจัมไนท์วะ ช่างเถอะ ผมขอเรียกว่าแจนไนท์แล้วกัน มา มาดูปุ่มนี้กันดีกว่าครับ Crush Jump Knuckle คือเป็นการปล่อยหมัดเว้ย ปล่อยหมัด Jump Knuckle Jump Fight คือประมาณว่าสั่งให้สู้อ่ะ เฮ้ย ไปสู้เดี๋ยวนี้เว้ย ไปเลย อันสุดท้ายนะครับ Jet Jump Star คือการเปลี่ยนโหมด Jump Knight นะครับ ให้เป็นโหมดบินได้เองครับ คือเปลี่ยนเป็นเครื่องบินเข้าใจไหม โอเคครับ เรามาลองโหมดปืนกันดูดีกว่าครับ นี่เป็นโหมดปืนที่ผมชอบมากเลยนะ ขั้นแรกครับ นี่ครับ หมุนตรงนี้ก่อนครับ ขั้นแรกครับ หมุนตรงนี้ก่อนครับ แล้วดึงนี้มาครับ ขั้นที่สองครับ ดึงแผ่นนี้มาครับ ขั้นที่สามครับ หักนี้มา ขั้นสุดท้ายครับ กดตรงนี้ครับ แล้วดึงออกมา นี่ครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกโหมดหนึ่งเลยนั่นเองครับ คือถ้าเกิดกดปุ่มนี้แล้วเมื่อลงมาเว้ย วงจรระบบไฟฟ้าจะเปลี่ยน เปลี่ยนโหมดให้กลายเป็นอีกโหมดหนึ่ง เรามาลองอีกทีนะครับ นี่พอเราหุบเข้ามันก็จะเปลี่ยนโหมดไปอีกโหมดหนึ่ง โอเคครับ เรามาลองกดดูกันก่อนดีกว่านะครับ สวิตช์ตรงนี้นะครับ อันนี้คือส่วนตัวนะ ผมว่ามันน่าจะเอียงได้กว่านี้ เพราะเนี่ย มันถือจริงๆมันก็แบบเอียงอ่ะ โอเคครับ เรามาลองกดกันเลยดีกว่าครับ เสียงปืนปกตินะ คุณเคยเล่น Overwatch ไหมครับ It's high noon ผิดเรื่องนะโอเคครับเรามาลองลูกเล่นกันดีกว่าครับ อย่างที่บอกครับพอเปลี่ยนเป็นโหมดปืนนะครับนี่ก็จะกลายเป็น skill คือเหมือนเป็นความสามารถของปืนคือถ้าเกิดกดนี่ปืนก็จะเป็นระเบิดอะไรอย่างนี้นะเรามาลองดูเรามาลองกันเลยดีกว่าครับ Jump Buster ครับ ก็จะเป็นเหมือนแสงเลเซอร์นะ คือกด คือไม่สามารถกดค้างได้นะคือกดค้างก็เนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราลองยอง เรามาลองยิงรัวๆดีกว่าครับ ก็ไม่มีอะไรปุ่มถัดไปครับ Jump Crusher เสียงเหมือนไอ้จัม เนี่ยเหมือน Jump Buster เลยแต่ว่าเสียงมันออกแนวแบบ เสียงมันออกแนวแหลมกว่านิดนึงนะ ปุ่มถัดไปครับ Jump Stardust เหมือนกระสุนระเบิดอะคือยิงไปปุ๊บ ตูมดูนะนะ ประมาณนี้คือยิงไปปุ๊บปูม โอเคครับต่อไปปุ่มสุดท้ายครับ Jump Cannon ประมาณว่าปืนกลน่ะนะ <laughs> โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับการรีวิว DX Gun Pad นั่นเองครับส่วนหนึ่งที่ผมรีวิวนะครับก็เพราะมันไม่ค่อยมีใครเก็บนะครับไม่ค่อยมีใครรีวิวมากกว่า ไม่รู้ว่าเพราะอะไรผมก็ว่ามันสวยดีนะก็ไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันครับก็ เดี๋ยวคราวหน้าครับผมจะเก็บไปซื้ออุปกรณ์แปลงร่างของ Power Ranger สองพันสิบเจ็ด นี้นั่นเองครับเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูเนาะ เนาะสัญญาเลยผมจะเอามารีวิวให้สัญญา โอเคครับก็จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย see you เจอกันคลิปต่อไป